ก็ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความเข้าใจกันในเรื่องราวของโรค NCD กันนิดนึงนะครับโรค NCD เกิดจากอะไรนะครับเกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันของเรานี่แหละเกิดจากการกินอาหาร เรื่องอาหารการกินทุกวันนี้นะครับมีสารปนเปื้อนอยู่ในอาหารนั้นค่อนข้างเยอะนะครับพอเข้าไปสะสมในร่างกายนั้นก็จะทำให้เราป่วยเป็นโรคต่างๆมากมายนะครับซึ่งเป็นโรคเสื่อมของร่างกายนั่นเองนะครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่องนะครับ หลอดเลือดนะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องเลือดต่างๆเช่นนะเรื่องของหลอดเลือดสมองตีบแตกตันหลอดเลือดหัวใจนะครับแล้วก็เบาหวานความดันโลหิตสูงอะไรพวกนี้นะครับคือปัญหาใหญ่เลยของมนุษย์บนโลกใบนี้นะครับผลิตภัณฑ์ชุด 3A บวก 1B นะครับผลิตภัณฑ์ที่ช่วยชะลอโรค NCD นะครับมาดูระบบแรกเลยนะครับก็คือนะครับระบบการ จัดการกับ สารพิษหรือว่าสิ่งสกปรกที่อยู่ในลำไส้ของเรานะครับ เอเวอริสไฟเบอร์นะครับเอเวอริสไฟเบอร์เนี่ยประกอบไปด้วยผักและผลไม้รวม 22 ชนิดครับอัดแน่นเข้ามาในซองซองเดียวพรีไบโอติกนะครับ ช่วยในเรื่องของการทำให้ระบบขับถ่ายนั้นสมบูรณ์นะครับเนื่องจากตัวพรีไบโอติกนะครับที่เราได้จาก ข้าวโพดที่เรียกว่าไซโลโอลิโอซัคคาไรด์เนี่ยนะก็เป็นพรีไบโอติกที่เป็นอาหารนะครับให้กับจุลินทรีย์นะครับชนิดดีที่อยู่ในลำไส้ของเรานะครับทำให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ของเรานี้นะครับแข็งแรงนะครับจุลินทรีย์แข็งแรงเนี่ยนะครับเขาก็จะ ขยายพันธุ์นะครับและจัดการกับจุลินทรีย์ชนิดที่ก่อโรคได้นะครับแล้วก็ช่วยทำความสะอาดลำไส้ของเรานะครับแล้วยังใส่ไซเลียมฮัสเข้ามานะครับไซเลียมฮัสเนี่ย เขาจะทำหน้าที่นะครับในการเคลือบอุจจาระเพิ่มจำนวนอุจจาระนะครับทำให้อุจจาระนั้น ลื่นแล้วก็ทำให้ขับถ่ายนั้นง่ายขึ้นนะครับโดยไซเลียมฮัสเนี่ยนะครับ เขาจะคล้ายๆกับเม็ดแมงลักบ้านเรานะครับก็เวลาโดนน้ำแล้วก็จะพองขึ้น 25 เท่าของตัวเขานะฮะเราก็จะทำหน้าที่เคลือบอุจจาระนะเป็นเหมือนวุ้นนะครับทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นนะฮะลำไส้ก็ทำงานได้เป็นปกตินะครับลำไส้ดีนะครับสามารถดูดซึมอาหารเข้าสู่ร่างกายได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับร่างกายได้รับสารอาหารเต็มที่นะครับร่างกายเราก็จะแข็งแรงนะครับแล้วก็ยังไม่พอนะครับเราใส่สมุนไพรนะครับที่เรียกว่าตีพลานะครับ ตีพลาเนี่ยนะครับซึ่งมีสมอไทยสมอพิเภกและมะขามป้อมเนี่ยใส่เข้ามาด้วยนะครับในเอเวอริสไฟเบอร์นะครับ ตัวที่2นะครับของบริษัทเอเวอร์ไนนะครับที่เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของ โรค NCD นะครับก็คือ A-Mix Plus นะครับ A-Mix Plus คืออะไรนะครับ A-Mix Plus คือน้ำพลูคาวเข้มข้นครับผสมกับสมุนไพรทั้งหมด 19 อย่างนะครับน้ำผลไม้เข้มข้นด้วยนะครับมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันนะฮะตั้งถังเช่าเห็ดลิ้นจือโสมเถาวัลย์เปรียงเจียวกู้หลานเจเอมเทศกระชายดำนะครับ สมุนไพรราชาสมุนไพรเหล่านี้นะครับเขาจะช่วยในเรื่องของการลดไขมันในเลือดทำให้หลอดเลือดนั้นสะอาดนะครับแล้วก็เลือดไหลเวียนได้ดีทำให้หัวใจทำงานได้อย่างเป็นปกตินะครับแล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับก็จะทำให้เลือดนั้น นำออกซิเจนต่างๆนะครับไปซ่อมแซมร่างกายทำให้เซลล์ต่างๆนั้นแข็งแรงนะครับก็จะภูมิคุ้มกันเราก็จะแข็งแรงไปด้วยลดความเสี่ยงการเป็น โรคหลอดเลือดสมองตีบแตกตันได้ด้วยนะครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือน้ำสมุนไพรเข้มข้นเนี่ยน้ำผลไม้เข้มข้นเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ไปกระตุ้นนะฮะทำให้ กระบวนการซ่อมแซมร่างกายหรือว่าสเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยนะครับทำงานได้อย่างสมบูรณ์นะครับทำให้แผลต่างๆในร่างกายของเรานี่หายเร็วขึ้นแผลอักเสบต่างๆนะครับที่อยู่ในร่างกายของเราใน กระเพาะอาหารนะครับในเลือด ในกระเพาะอาหาร ในลำไส้อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าแผลตามร่างกายต่างๆก็จะดีขึ้นและหายเร็วขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ตัว เอมิสพัทนี่เองนะครับเขามี น้ำผลไม้เข้มข้นนะครับซึ่ง มีผลในเรื่องของการช่วยลดอนุมูลอิสระหรือจัดการกับอนุมูลอิสระในร่างกายของเรานะครับซึ่งหลายท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับอนุมูลอิสระนั้นเป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งและเซลล์ต่างๆที่จะถูกทำลายนะครับจากอนุมูลอิสระนั้นนะครับก็เราใช้น้ำผลไม้เข้มข้นนะครับตระกูลเบอร์รี่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำองุ่นน้ำราสเบอร์รี่น้ำบลูเบอร์รี่น้ำอะเจโรล่าเชอร์รี่น้ำมะขามป้อมอย่างเงี้ยนะครับใส่เข้ามาเพื่อดูแล ร่างกายของเราแล้วก็จัดการกับอนุมูลอิสระนะครับซ่อมแซมร่างกายทำให้แผลนั้นหายเร็วขึ้นการอักเสบต่างๆน้ำเหลืองต่างๆในร่างกายนะครับของเราก็จะดีขึ้นแล้วก็ พลูคาวนะครับมีงานวิจัยมากมายนะครับทั้งในและต่างประเทศในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะครับช่วยทำให้น้ำเหลืองดีนะครับก็จะทำให้ระบบต่างๆของร่างกายนั้นสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับก็ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมา A ตัวที่3นะครับก็คือเอลูโซนะครับเอลูโซน้ำมันสกัดเย็น5อย่างอันประกอบไปด้วยน้ำมันงาขาวงาดำงาขี้ม่อนน้ำมันกระเทียมและน้ำมันรำข้าวน้ำมันสกัดเย็นคุณภาพสูงนะครับที่อัดแน่นเข้ามาในแคปซูลเดียวนะครับงา3อย่างครับ งาเนี่ยในตระกูลงาเนี่ยเขาจะมีแคลเซียมสูงนะครับแคลเซียมเนี่ยในงาเนี่ยมีมากกว่านมถึง8เท่านะครับแล้วก็มีมากกว่าผักทั่วไปนะครับถึง40เท่าเลยทีเดียวดังนั้นเขาจึงมีประโยชน์นะครับในเรื่องของช่วยในเรื่องของการข้อเข่าอักเสบนะครับปวดข้อปวดเข่าปวดขาอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็รูมาตอยด์การอักเสบของข้อเข่าต่างๆงาจะช่วยได้ดีมากๆนะครับแล้วก็งาดำนะครับมีงานวิจัยนะครับว่ามีเซซามินที่ช่วยในเรื่องของนะครับการยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนั่นเองนะครับส่วนงาขี้ม่อนนั้นมีโอเมก้า 69 นะครับซึ่งอยู่ในสัดส่วนที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับแล้วก็ช่วยบำรุงเซลล์สมองบำรุงสายตาบำรุงผิวช่วยในการนอนหลับนะครับแล้วก็ถ้าร่างกายเราหลับลึกนะครับ การซ่อมแซมนะครับร่างกายมันก็จะสมบูรณ์ตื่นเช้ามาก็จะสดชื่นไม่เหนื่อยไม่เพลียไม่ปวดแข้งไม่ปวดขานั่นเองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับน้ำมันกระเทียมนะครับน้ำมันกระเทียมเนี่ยนะเป็นตัวที่ลดนะครับการสะสมไขมันตามหลอดเลือดต่างๆของเรานะครับถ้ามันสะสมมากๆนะครับหลอดเลือดก็จะตีบตีบแล้วก็จะตันนะครับก็ จะมีโอกาสที่เป็นหลอดเลือดแตกได้เช่นเดียวกันนะครับก็น้ำมันกระเทียมจะช่วยเซาะเอาไขมันที่อยู่ตามผนังหลอดเลือดนั้นออกไปนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นน้ำมันรำข้าวน้ำมันรำข้าวมีสารแกรมมาออริซานอลสูงนะครับที่ช่วยในเรื่องของการลดอนุมูลอิสระนะครับบำรุงสมองบำรุงสายตาผมดกดำ นะครับแล้วก็ ทำให้ความจำนั้นดีขึ้นด้วยผิวสวยด้วยมีวิตามินอ e สูงนะครับนี่ครับคือน้ำมันเอลูโซนะครับ